โอ้ได้การงัวงาม ช่วงเป็นราคานี่ให้ว่าสุดยอดเลยนี่ ลูกมันนี่ก็งามอยู่นี่ ตัวนี้ลูกมัน
แล้วก็คือ
เถิกพอมันตัวใดนี่นะพอ
เพิ่นว่าสมมัน จิงลี่เอ้ย
พอพอ
จิงลี่
พอเพิ่นบ่
แม่นของเทียมเบิดครับนี่
เออ ตัวนั้นก็งามกันเนาะ
ตัวนั้นว่าจิงลี่ตัวนี้ว่าพริกแดง
หมายความว่าซื้อ
พริกแดงเคเค
หมายความว่าซื้อมาบ่หรือมาสมนำเฮาอยู่นี่
อ๋อสมเด็จสมบ่เองเบิดครับ
โอ้ผสมเอาเองเบิด
ตะกี้ ตะกี้มีมีตะกี้มีสองอัน สองตัวซื้อมาผสม
เออๆๆ เออๆๆ
แม่พันธุ์เอง
ครับ โอ้สายพันธุ์ดีแท้ว่าเพิ่นซื้อแม่พันธุ์มาแพงอยู่เดะนี่ตอนนั้น
มีแล้วแม่พันธุ์มาที่แหละ
ถือแพงไดนี่ตอนนั้นน่ะ
ช่วงมันแพงนะช่วง
แม่นหลักสี่ห้าหมื่นพู้นใดนี่ช่วงสัตว์
สองตัวโอ้อันนั้นสามตัวมันซื้อแสนหนึ่ง
นั่น
ช่วง
ว่าอยู่ แพง
ก็ได้ซุ่มมันนี่แหละไอ้นั่นคือ
อืม แต่เราก็เลี้ยงไปครับ
ก็เลี้ยงไว้นะถ้ามันมันไม่แนวเห็ดมันก็เลยคนซาเลี้ยงเลี้ยงมันนี่แหละมั้ง
เราอย่าไปบ่เราต้องบ่ต้องไปฟ้าวนำกลไกตลาดเราเลี้ยงไว้เพราะว่าหยังพื้นที่เลี้ยงเรามันมี แล้วก็หญ้าพืชอาหารสัตว์เรามันเพียงพอครับ แล้วก็ผลพลอยได้ที่เลี้ยงนี่ เพิ่นขี้ให้เราซุมื้อได้นี่โรงงานผลิต ปุ๋ยชีวภาพสุดชั้นยอดเลยเดะนี่นะ
เอามาใส่ปล่อยใส่
ครับ
หน้าแม่เนี่ย
ได้เบิดครับ ซุแนวคันขายก็กระสอบละห้าสิบบาทพู้น โอ้ เป็นราคาคือหยังนี่ ครับ นี่แหละความยั่งยืนมันเกิดกะกับเกษตรกรมันเป็นแบบนี้แหละครับ คือมันเลี้ยงได้เทิงผลผลิตได้ได้เทิง ผลพลอยได้ ผลพลอยได้ก็ได้ซุมื้อ ครับ แต่ผลผลิตเราก็ได้ปีละเทื่ออยู่ เราก็เลี้ยง แบบบ่ฟ้าวครับ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีพืชอาหารสัตว์ให้เพิ่น ที่เพียงพอนั่นแหละ เราจะสามารถที่จะ เลี้ยงได้แบบมีคุณภาพ ครับและการลดต้นทุนในการผลิตของเราที่ดีที่สุดเลย ฉะนั้นพ่อแม่เกษตรกรเราก็ จะต้อง เลี้ยงแล้วก็ต้องเข้าใจแล้วก็มีการวางแผนนำเด้อครับเด้อ วางแผนพืชอาหารสัตว์ วางแผน ในการ ผลิต หมายความว่าผลิตเราจะผลิตสายพันธุ์ใด ต้องมองกลไกตลาดนำ ว่า อนาคตข้างหน้านี่ แนวโน้มว่า ตลาดจะมีความต้องการหยังเราก็ต้องมองให้ไกลนำครับบ่แม่นว่ามองแค่ เห็นหมู่ ผสมสายพันธุ์ใดก็ผสมตามหมู่นั่นแหละคือการเฮ็ดไปตามกระแส เราจะต้องเฮ็ดแบบสวนกระแส ถ้าเรามองแบบชาญฉลาดแล้วนี่ ผลผลิตของเรานี่จะเฮ็ดให้การเพิ่มมูลค่าที่ดีที่สุดและก็สูงที่สุดครับ ถ้าเห็นหมู่เลี้ยง งัวงามก็เลี้ยงงัวงามนำหมู่นี่ <coughs> ตัวนั้นบ่พอ
แม่นครับ
งามงาม ปัญญามราคามันบ่ดีมันก็ ธรรมดาเพราะว่า
ออกมา
กลไกการตลาด สินค้ามันหลายกว่าความต้องการมันก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดามูลค่าของสินค้าก็ลดลงเป็นเรื่องธรรมดา เราก็ต้องผลิตสินค้าที่ให้มันแตกต่างหลากหลาย บ่มี ไผคือ ตามหลัก วี ไอ โอ ครับ ต้องมีคุณค่าบ่มีไผคือบ่มีไผลอกเลียนแบบได้นี่รับรองแหละสินค้าของเรานี่ สิมีคุณ <coughs> มูลค่า ครับ ความต้องการของตลาดก็สูง เป็นเป็นงัวสาวเนาะพ่อเนาะงัวตัวนั้นเนาะ
แม่นว่าสาวครับ
ประวัติเด้หั่น ประวัติผสมมื้อแต่ก่อน สองสาม เทื่อที่แล้วเว้าประวัติให้ฟังแหน่
มันก็สม
เพิ่นขึ้นเวลาใดผสมเวลาใด
ขึ้น ขึ้นว่านกับสมเศร้าแนวนี่ล่ะ
หมายความว่า เป็นทั้งสองเทื่อบ่ที่สมมาแบบเดียวกันนี่บ่
เทื่อแรกเทื่อแรกบ่มั่นใจเพราะว่ามันเป็นงัวสาว เบิ่งเบิ่งเบิ่งสัตว์บ่ทันได้ฮู้นะ
แต่
บ่ชัดเจน
ครับแต่นี่รอบหมายความว่ารอบ
อันนี้รอบสาม
เพิ่นชัดเจนบ่หมายความว่ายี่สิบวันขึ้นเป็นสัตว์บ่ครับยี่สิบมื้อยี่สิบเอ็ดมื้อ
แม่น ยี่สิบเอ็ด
รอบตรงอยู่เนาะครับ
รอบ
ทั้งสามรอบบ่ครับ
แม่นสามรอบ
และก็อาการเป็นสัตว์นี่ชัดเจนบ่มีน้ำเมือกใสบวม
ตัวนี้ตัวนี้บ่มีน้ำเมือกรอบนี้บ่มี
แต่ว่าบวมเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นหยังจะบ่มีเพราะว่าถ้าเพิ่นขึ้นช่วงแลงนะพอจะบ่ได้สังเกตเห็นเพราะกลางคืนมันจะนอนจะไหลออกแต่ถ้าพอเพิ่นขึ้น แสดงเป็นสัตว์แม่นแสดงเป็นสัตว์ช่วงเช้าพอจะเห็นกลางเว้นพอจะเห็นน้ำเมือกเพิ่น แต่ถ้ากลางคืนน่ะนะคราบเมือกมีอยู่กลางคืนเพิ่นจะไหลออกครับยามเพิ่นนอน คราบเมือกเปียกอยู่นี่เพิ่นจะไหลออกยามเพิ่นนอนนะครับ ต่างหลายเวลาการขึ้นของสัตว์สำคัญ ช่วงกลางเว้นกับกลางคืน นี่แหละสำคัญคือการจับสัตว์เวลานี่แหละสำคัญที่สุดหัวใจการผสมเทียม
ซุ่มซุ่มนี่ก็
อืม โอ้ถือว่างามเลยงัวพอนี่ถือว่าเลือด โอเคได้นี่ ครับ ไปเฮาเฮ็ดเวียกเพิ่น เอาเข้าซองเดี๋ยวผสมให้เดี๋ยวผมจะไล่ประวัติเบิ่ง <coughs> อ่ะพ่อแม่เกษตรกรอยากให้ เฮาเห็นแบบนี้เป็นตัวอย่างครับเลี้ยงปศุสัตว์เฮา ต้องมีพืชอาหารสัตว์ มีการจัดการโรงเรือนที่ดี
เอาหญ้ามามันก็มันจั่งบ่
ซอบังคับสัตว์ก็ต้องมีประจำคอกโรงเรือนเราไว้ครับ เพื่อประโยชน์ อย่างหนึ่งอย่างใดของเกษตรกรเราเอง กรณีฉุกเฉินทุกอย่างครับใช้ประโยชน์ รางน้ำรางอาหารก็ต้องมี นี่แหละคือองค์ประกอบของฟาร์ม องค์ประกอบโรงเรือนครับ โอเค ชัดเจน เกษตรกรเราจะต้องเป็นเซียนนะครับเด้อ ต้องเข้าใจสภาพสัตว์ เข้าใจสภาพการตลาด ต้องมองให้ขาดครับ เราจั่งเป็นเซียนได้